สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ยายสิพามาเฮ็ดแกงแหนงหน่อไม้นะคะ ใส่ข้าวเบือข้นๆนะคะ ใส่ใบแมงลักนิดนึงค่ะ นอกนั้นก็เป็นผักสะแงะนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นะคะ พี่น้องทางสกลนครเพิ่นพาเอิ้นว่าผักสะแงะนะคะ นี่ค่ะ หอม ใส่แกงหน่อไม้แซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ หน่อไม้ก็เป็นแหนงหน่อไม้นะคะ ที่เยาให้เบิ่งไปแล้วแต่ก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ เอามาฟรีซไว้เพราะว่าบ่มีเวลาแกงนะคะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปนำนะคะ ในนี้ก็จะมีข้าวเบือค่ะ หอมแดงนะคะ พริกแห้งค่ะ พี่น้อง แล้วเยาเพิ่มตะไคร้นิดนึงนะคะ ที่จริงบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ ตะไคร้นะคะ ก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะคะ จะใส่แต่ข้าวเบือกับพริกก็ได้ หรือหอมแดงนะคะ มาค่ะ เห็นอยู่นี่ก็คือน้ำยานางค่ะ ข้นๆ เยาเก็บมาจากต้นนะคะ อุ๊ย ไฟพึบขึ้นเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่แหนงหน่อไม้ลงไปเลยค่ะนะคะ ถ้าแกงใหม่ๆสดๆ คือเยาเอาภาพให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง สิแซ่บแฮงค่ะ เพราะว่าหยัง มันใหม่นะคะ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดงาน แล้วทีนี้บ่มีเวลานะคะ แกะต้มไว้นะคะ บัดนี้ก็มากรุงเทพฯ มาเฮ็ดงาน ก็ยากในงาน เฮ็ดอย่างอื่นไปก่อนนะคะ พี่น้อง เมนูอื่นๆ ก็เลยบ่ค่อยได้แกงนะคะ นี่ก็เลยมาต้มแกงให้เบิ่งค่ะนะคะ ใส่ข้าวเบือลงไปเลยค่ะนะคะ ข้าวเบือของเยานะคะ เพื่อนๆ ถ้าเคยฮู้นะคะ จะฮู้ว่าเยาจะชอบใส่แบบว่า เป็นเม็ดนิดนึงนะคะ จะบ่ใส่ให้มันแบบละเอียดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วแกงหน่อไม้ของเยานะพี่น้อง เยาจะชอบใส่อันนั้น เขาเอิ้นอิหยัง ใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวละค่ะนะคะ มักใส่ค่ะ มีความหวานนิดๆนะคะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวรอให้น้ำยานางเฮาเดือดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องนะคะ พอใส่ข้าวเบือลงไป เฮาต้องคนแหน่จักนิดนึงนะคะ ถ้าบ่คนนะคะ มันจะติดกระทะนะคะพี่น้อง เยาก็เลยต้องคน เยาทุบอยู่หน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นบ่ทุบเลยนะคะ ทุบอยู่ค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่พริกโดดลงไปค่ะ นะคะ ปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึง ความชอบส่วนตัวเด้อจ้า พี่น้องบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเด้อ อันนี้คือแบบว่ามักไผมักมันนะคะ น้ำปลาร้า มื้อนี้ใส่แบบปลาร้าสดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่อีกหน่อยนึง เพราะว่าเฮาสิต้มให้มันสุกนะคะ เยาก็เลยใส่ปลาร้าแบบนี้ลงไปค่ะ ปิดฝาก่อนได้ๆ สิเหม็นนะคะ แล้วก็เปิดไฟไปเรื่อยๆค่ะ คนนะคะ อย่าให้ข้าวเบือติดก้นกระทะ ช้อนฟองนิดนึงค่ะ ค่ะ หอมหอมพี่น้อง หอมหวนๆเลยค่ะ หน่อไม้นี่ยายมักหลายเด้อพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิต้มป่นต้มแจ่วหรือเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะคะ ขึ้นชื่อว่าหน่อไม้นี่มักแฮงค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ยายต้มให้ข้าวเบือสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ ส่วนหน่อไม้ยายต้มจืดแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ต้มอยู่บ้านแล้วก็มาต้มอยู่กรุงเทพฯอีกรอบหนึ่งนะคะ จืดเลยล่ะค่ะ จากนั้นเดี๋ยวชิมรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ แซ่บ ผู้ใดมักนัวกว่านี้เด้อค่ะ ใส่ชูรสลงไปค่ะพี่น้อง เอาอยู่เลยค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ปิดท้ายค่ะ ผักสะแงะกับใบแมงลักนะคะ ยายบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆทางบ้านเอิ้นจั่งใดนะคะ แต่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นผักสะแงะหรือผัก ก็บ่แม่นผักกะแงะเด้อพี่น้อง ผักสะแงะเพิ่นว่าซั่นนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ใส่แกงหน่อไม้หอมหวนๆเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะนะคะ แกงแหนงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวยายตักใส่ชามให้เบิ่งค่ะ อ่อนๆ หอมๆ ค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง แกงแหนงหน่อไม้นะคะ ใส่ข้าวเบือข้นๆนะคะ ข้าวเบือของยายนะคะพี่น้อง จะเป็นเม็ดนิดนึงนะคะ ยายจะบ่มักละเอียดเลยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับความแซ่บของยายเลยค่ะ เพราะว่าถ้าละเอียดไปเลยมันจะคือแป้งเปียกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ นี่คือส่วนตัวมักแบบนี้เลยค่ะนะคะ ใส่น้ำยานางข้นๆ ใส่ผักสะแงะลงไป แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ แหนงหน่อไม้อ่อนๆนะคะ อันใดท่อนน้อยยายก็แกงทั้งท่อนเลยเด้อพี่น้องนะคะ อันใดใหญ่แน่ก็หั่นครึ่งค่ะนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ นี่ความชอบส่วนตัวอีกล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ชูรส น้ำปลาไปตามปกติก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงแหนงหน่อไม้ ซดฮ้อนๆ ควันฮ้อนๆเลยค่ะ